สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการทำนะครับผมภาพพื้นหลังอย่างนี้นะครับให้เป็นวิดีโอหรือวิดีโอวอลเปเปอร์นะครับซึ่งใช้ได้กับโทรศัพท์แทบจะทุกเครื่องนะครับผมสามารถทำได้นะครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับผมก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับผมก็เริ่มจากนะครับให้ไปดาวน์โหลดเจ้าวิดีโอวอลเปเปอร์แบบนี้มามานะครับผมจะเป็นรูปลักษณะแอปแบบนี้นะครับซึ่งสามารถไปโหลดได้ที่ Play Store นะครับผมผมจะทำการแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างคลิปนี้นะครับผมให้ไปดาวน์โหลดมานะอย่างที่สองนะครับที่เราต้องเตรียมก็คือวิดีโอที่เราจะเอาใช้เป็นวอลเปเปอร์นะครับซึ่งสำหรับของผมนะครับจะเป็นวิดีโอของเอ่อจะเป็นวิดีโอที่ผมไปดาวน์โหลดมาใน TikTok นะครับผมอ่าอันนี้ผมจะสาธิตให้ดูนะครับผมนะผมจะใช้วิดีโออันนี้นะครับใช้เป็นวอลเปเปอร์โอเคนะมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับหลังจากที่ดาวน์โหลดแอปเสร็จนะครับผมให้กดเข้าไปเลยปึ๊บลองใช้รุ่นจำกัดนะครับผมนี่แต่มันจะเป็นโฆษณาหน่อยนะครับผมหรือถ้าใครอยากจะทำเนี่ยก็ให้ปิดเน็ตและทำนะครับผมจะได้ไม่มีโฆษณานะเข้ามาเสร็จนะครับผมเขาก็จะให้มีการอนุญาตนะครับผมให้อ่าโทรศัพท์เราเปิดให้แอปนี้เข้ามาทำงานนะครับผมเราก็แค่กดอนุญาตเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้กดที่วิดีโอที่เราต้องการนะครับผมแบบนี้อ่าเขาก็จะมีนะครับปรับขนาดให้พอดีนะครับมีเปิดเสียงปิดเสียงนะครับนี่แบบนี้นะสุดท้ายนี่คือแตะสองครั้งเพื่อเริ่มหยุดหรือหยุดวิดีโอชั่วคราวนะครับใครจะกดจะเปิดก็อ๋ออันนี้มันต้องมันต้องสมัครเป็นรายเดือนอ๋อเสร็จแล้วก็ตั้งเป็น wallpaper เลยแบบนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมผมลืมผมจะเอาปิดเสียงนะผมจะเอาปิดเสียงอะผมรำคาญเสียงมันแป๊บนึงแป๊บนึงอ่าแต่ผมจะปิดเสียงนะครับผมจะปิดเสียงอ่าไม่ให้มันมีเสียงนะนำไปใช้ครับผมเขาจะมีหน้าจอหลักและหน้าจอล็อกนะครับผมจะเอาหน้าจอหลักแล้วกันอ่ากดตกลงครับเราออกไปดูปึ๊บแบบนี้เห็นไหมครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับวิดีโอวอลเปเปอร์นะครับผมซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือถ้าใช้มันก็สวยดีนะแต่มันจะกินแบตนิดนึง <laughs> นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าใครอ่ายังไม่ได้นะถ้าใครทำตามที่ผมยังไม่ได้นะคือแบบว่าทำแล้วแต่มันไม่ขึ้นแบบนี้นะครับก็ให้ลองกดที่แอปนะครับผมแล้วไปที่ข้อมูลแอปนะแล้วก็ไปที่การอนุญาตแอปนะครับผมเราต้องเราต้องเข้าไปเปิดที่ตรงตรงนี้ก่อนนะครับผมนะครับมันจะมีอนุญาตแบบนี้นะครับให้กดมาตรงนี้แล้วก็ให้เปิดคำว่าอนุญาตนะครับผมนะไม่งั้นก็ไม่งั้นถ้าเราปฏิเสธเนี่ยเราจะใช้แอปไม่ได้นะครับผมก็ง่ายๆนะครับก็ลองไปโหลดมาใช้กันนะครับผมก็ใช้สำหรับ Android ทุกรุ่นเลยนะก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับผมคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ